อันนี้จะพามาดูนะคะ อันนี้คือดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละนะคะ ที่เขาขายกันในตลาดนะคะ หรือคนที่รู้จักที่เขาขายให้นะคะ จะอยู่ต้นที่ประมาณ10 บาทนะคะ มันต้นนี้ ส่วนกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ จะ ออกนะคะ จะออกได้เรื่อยๆนะคะ จะมีอยู่สองรุ่นนะคะ ที่มันออกคือตอนที่ หน้าฝนนะคะ มันจะแทงดอกออกอย่างนี้ แล้วก็พอมันเป็นต้นนะคะ พอมันเป็นต้นนี่คือต้นหนึ่งนี่คือต้นหนึ่ง พอมันเป็นต้นแล้วมันจะ ออกอีกครั้ง นะคะ ออกอีกครั้งนะคะนี่คือเก็บได้แล้วนะคะ นี่จะออกเรื่อยๆนะคะ ต้นละดอกนะคะ ต้นละดอก ส่วนตัวนี้นะคะกำลังจะโต กำลังจะโตพอมันโตได้ที่ แล้วมันก็จะแทงนะคะ ดอกอย่างนี้นะคะ อันนี้ออกได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเจียวป่า ตัวนี้จะเป็นกระเจียวป่าก็ต้นละ10 บาทเหมือนกันนี่ดูให้ชัดๆเลย นี่เป็นกระเจียวป่า กระเจียวป่าจะไม่ออกเรื่อยๆนะคะ มันจะออกอยู่ครั้งเดียวคือหน้าไอ้ฝนตกใหม่ค่ะ มันเขาเรียกว่าดอกดิน เขาเรียกว่าดอกดินนะคะจะต้นละ10 บาทเหมือนกัน ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นละ10 บาทเหมือนกันนะคะ ไอ้ดอกกระเจียวเห็นเขาว่าดอกกระเจียวป่าจะเป็นยาสมุนไพรนะคะ โดยการไอ้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียนะคะได้ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ก็ต้นละ10 บาทเหมือนกัน นี่จะออกปีละครั้งนะคะ ปีละครั้ง ซึ่งไม่เหมือนกับดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งจะออกได้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามันมีหน่อนะคะ มีหน่อมีลูกขึ้นมา ลูกพอมันโตได้ที่แล้วมันก็จะตั้งท้องมันตั้งท้องแล้วก็จะออกเป็นอย่างนี้นะคะ ดอก มาดูตรงที่ ตัวนี้นะคะกำลังตั้งท้องนะคะนี่ ตั้งท้อง ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ ยังเก็บไม่ได้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ตั้งท้องอยู่ เนี่ยต้นประมาณนี้ค่ะต้นเนี้ย10 บาท นี่ต้นนี้เริ่มเก็บได้แล้วค่ะนี่ โดยการเก็บนะคะนี่ทำอย่างนี้ แล้วก็ หักจะได้อย่างนี้ นี่ มันกำลังตั้งท้องนะคะตั้งท้อง ยังเก็บไม่ได้นะคะตอนนี้ ให้มันยาวๆนะคะตัวนี้ นี่ ก็จะยาวประมาณนี้นะคะ อันนี้ส่วนกินได้ แต่กินตรงนี้จะหวาน ตรงก้าน ก้านดอก นี่ ก็กำลังโผล่ เนี่ยประมาณต้นนี้ค่ะ ต้นนี้